สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูพระเครื่อง วันนี้นะครับจะพาทุกท่านไปกราบขอพรกับพระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองพระเวทและรักลูกศิษย์ทุกๆคนดังบุตรดังลูกหลานของท่าน ไม่แบ่งชั้นวรรณะยากดีมีจนท่านรักของท่านเท่ากันทุกคน วิธีการขอความช่วยเหลือขอพรจากหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม ดังวาจาสิทธิ์ที่หลวงพ่อฝากถึงลูกศิษย์ไว้ มีดังนี้ บูชากู ดอกบัวก็ดี หรือดอกไม้อะไรก็ได้หนึ่งกำ ธูปเก้าดอก ขออะไรก็ขอตรงๆ อย่าซับซ้อน ไม่ต้องคิดมาก อย่าหาคำลวดลายมาก ดัดจริตมากไม่เอา เอาที่ตรงๆ คิดถึงกูก็บอกกู อยากเจออยากเห็นกูก็บอก ทุกข์ร้อนอะไรบอกกู ปรับทุกข์กับกู ออกเสียงให้เสียงมันชัดเจน จะร้องไห้ต่อหน้ารูปกูก็ได้ กูรับรู้ได้ มึงโดนใครรังแกมา ทนไม่ไหวก็บอกกู บอกว่าไอ้คนนั้น หรือนางคนนี้ ทำกับผม รังแกผม ทำกับหนู รังแกหนู ไว้มากเกินจะทน คิดร้ายกับเรา ขอให้แพ้ภัยตัวเอง บอกชื่อมันมา กูจะช่วยให้มันกลับมาเป็นมิตร ขออะไรกับกู ก็อย่าเรื่องมาก คิดอย่างไรก็บอกกับกู ตรงไปตรงมา เน้นที่ใจจริงของมึง บอกกู ต่อหน้ารูปกู หรือรูปปั้นกู คุยกับกูให้เหมือนคุยกับพ่อ อย่างเดียวที่กูไม่ช่วย คืออย่าแช่งใคร อย่าอธิษฐานขอกูให้ใครชิบหาย ไม่ใช่ไม่ได้ผล ได้ผล มีแต่เข้าตัวมึง หากทุกข์ร้อนให้จุดธูปเก้าดอกบอกกู ครูกูแรง และนี่คือคำวาจาสิทธิ์ที่หลวงพ่อได้ให้ไว้แก่ลูกศิษย์ทั้งหลาย ส่วนเพื่อนๆที่มีรูปถ่ายทั้งใหม่และเก่า ก็สามารถบูชาบอกต่อหน้ารูปหลวงพ่อได้ ดังคำที่หลวงพ่อเคยกล่าวไว้ว่า รูปของกูถึงจะอัดแล้วอัดอีก ก็ยังขลังเหมือนเดิม เพราะตอนกูจะถ่าย กูอธิษฐานตัวและเสกฟ้าเอาไว้แล้ว นี่คือคำวาจาสิทธิ์ที่หลวงพ่อได้ให้ไว้ ฉะนั้นแล้วรูปถ่ายหลวงพ่อทุกใบก็มีอำนาจพุทธคุณทุกรูป ขอเพื่อนๆที่มีจิตใจที่ศรัทธาต่อหลวงพ่ออย่างจริงใจ สามารถจุดธูปบูชาต่อหน้ารูปหลวงพ่อได้เลย หลวงพ่อจะอยู่กับลูกศิษย์ทุกๆท่าน ทุกๆคนไม่ไปไหน ดังวาจาสิทธิ์ที่หลวงพ่อได้ให้ไว้ ถึงลูกศิษย์ ตราบใดกลิ่นธูปควันเทียนไม่จาง ผู้คนยังกราบไหว้ระลึกถึง กูจะคอยคุ้มครองรักษา ไม่ว่าพวกมึงตายแล้วเกิดอีกกี่ครั้ง กูก็ยังอยู่วัดบ้านแค ช่วยพวกมึงตลอดไป นะสิวังพรหมามะอะอุ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อกวย ชุตินธโร วัดโฆสิตาราม วันนี้รายการปูพระเครื่อง ได้เดินทางมาจนถึงช่วงตอนท้ายของรายการ ขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อกวย ชุตินธโร แห่งวัดโฆสิตาราม คุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆทุกๆท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ